ดูก่อนดูดูม้าก่อนม้าไปเขาใหญ่
อ๋อไม่เขาใหญ่ อ๋อพี่อาร์อาจจะไม่ได้ไปเหรอเดี๋ยวเขาไปเองไม่เป็นไร แต่เขาไปกับพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยพี่หวังเขาบอกเขา
แล้วไปไหน ไปไหน
พี่ชอนนี่ไง
พี่ชอนอยากเที่ยวดีเหรอ
เออพี่ชอนเขาว่า โอ้ดีดีดีอ๋อฝั่งซ้ายอย่างเดียวเลย ไม่มีตรงนี้
แล้วไปแล้วพี่ชอนชวนไปไหน
อ๋อเออดีดีนะ เนื้อ ไม่รู้พี่ชอน
อาทิตย์ที่แล้วพี่ชอนชวนไปค็อกเทล ผมไม่ได้ไป เลิกเลิกดึก ผมไม่เที่ยงคืนกว่า
ดีแล้วแหละ นี่ไง
อืม ไม่ร้อยเดียว
ลูกเพจเสียไปหนึ่งเหรียญ มันก็ได้แหละออกไปก่อนเพราะว่า ต้องตีแบต บายบาย ดูดิเชี่ยเขาบายไว้ตรงเนี้ย
อืมไปให้หน่อย
เข้าจุดสวยด้วยไง
ทำตกอีกแล้วเหรอ เก็บไว้หน่อยทำตก
อะไร
เหรียญอะ
โอ้ยปวดหลัง ที่แล้วเข้าราคามันเคย ไม่เป็นอย่างนี้ เออเขาบอกว่าลูกค้าคนนี้มาไม่หายปวดหลัง ปวดหลังกว่าเดิมหนูน่าจะเอวหัก เออ มาก็ได้นะ เนี่ยเขาใบราคาสามหนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่
เขาใบ
สามเก้าหนึ่งศูนย์
เนี่ยเขาใบราคาเนี้ยลายไส้แล้วมันก็ขึ้นมานี่ อย่างสวย
อืม
ยังไม่คุยกับเขาเลยโกรธแล้ว
อะไร
เขาอาจจะหน้าตาไม่ดีเท่าแฟน
ตอบแล้วค่ะ
เป็นน้องของไม่ไปงานกับเขาเขา
โอ้
จะไป
ใช่ เขาไม่น่าจับมันให้เจอ กันเพราะเรามาตี
ไม่อยาก
ไม่ไม่ อุ้ยอันนี้ หรือว่าไม่มีมือ ไหน
เพราะมี
อ๋อได้
เพราะว่ามีแต่ฝีมือระดับ เราก็เลยไปเที่ยว เนี่ยนั่งอยู่บ้านได้ไปเป็นร้อยเหรียญเลย
ร้อยเหรียญเท่าไหร่
สามพันกว่าบาท เมื่อวานหนูได้มาสองพันกว่าบาท
นี่ขนาดเจ็บนะ
คุณหนูเมื่อวานหนึ่งร้อยหนูได้มาสองร้อยเยอะ
เกมแล้วค่ะเกมแล้วค่ะ
อะไร ไหลมันหลุด
อ้าวเช็ด
สรุปพี่อาร์ตคืนยัง
ยังอีกห้าวันเอ้ยอีกสามวันสี่วันครบกำหนด
เพราะว่าหมดยึดของแล้วนะ
จับไปเลยค่ะ
แจ้งไปแล้ว
แกว่า
ได้ครับรอโบรกเกอร์รอเงินโบรก
รอเขาอีกแล้ว
ใครจะแบก ก็บอกแล้วว่าเซลล์โกงเงินไป
พี่กุ้งคือบอกว่า ไม่ซื้อเองมาละใครจะแบกหนูค่ะ
โบแก่ขนาดนั้นไม่โกง
กับพี่บอยด้วยหรือเปล่า
บอกแล้วว่าอีกห้าวันครบกำหนดแล้วสัญญา
ใครจะมัน เขาเซ็นสัญญาแล้วด้วยนะเขาไม่ได้อยากจะยึดนะเขาอยากช่วย ไปเช็คร้านยัง
ยัง ก็เคยส่งรูปให้ชื่อนินดูบอกว่าเจ็บ คือคือ
ส่งรูปกับตัวจริงไงเผื่อตัวจริงเขาเห็นแบบ
ไม่รู้ ก็เดี๋ยว
ร่องรอยอะไรเยอะแยะมากมาย
ตัดต่อสักเหลือเหลือห้า ไม่เกินสี่ ถ้าต่ำกว่านั้นก็ใส่เองดีกว่า
มันมีแบบว่าการทำให้มันกลับมาดูใหม่ไหมนาฬิกา
ไม่รู้
แบบ ซ่อมแบบทาสี
โอ้ยคนเล่นมันรู้
แล้วไม่กลัวทำไม
แต่มัน มันมันเขรอะอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันมันต้องรอการใช้งาน
น่ารัก
ไปดูเร็ว
ไปร้านนวดไหมเอานั่งตัวนี้
ใช่เล่นตั้งนาน ร้อยแปดสิบเจ็ด
พักนาน
ไม่ใช่ไม่ได้กดทั้งสองเกม
มุมไหนอ่ะ
คนสวยสองคนมานั่งขอถ่ายรูปหน่อย
เต็มด้วยนะหนึ่งสองสาม
ไม่เชื่อค่ะเขาดูหนังเรื่องนี้ ขอบคุณค่ะ ลืมเข้ามาของคุณ ก็เลยบอกว่าอยากแบบว่า
ไม่ได้หรอกนะนั่งนั่ง
อ่า จบละ
ไม่ได้ไม่ได้สบายใจกันเลย
ไม่ได้ทำให้หนูรู้สึกดีขึ้น ชอบรองเท้าพี่โออ่ะ
เนี่ย นี่อันนี้สวยอีก
เออชอบอันนี้ ไม่ชอบลายเยอะ ไม่รู้ยายจะซื้อให้
ตอนแรกเชือกแดง
เนี่ยไม่เชื่อครับ
เชือกแดง
เนี่ยไม่เชื่อครับ ไม่ไหว
เลือกเองอะไรอ่ะอยากได้อันที่มันแพงกว่านี้
ใช่
ไม่เอา จ่ายเองแปลว่า
มีเด่นด้วย เนี่ยติดไปด้วยด้วยอ่ะ
มีกระโปรงเว้ย
อย่างนี้ ก็ประมาณนั้น
อร่อยไหม
รับคุณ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 
นี่แหละพริกบ้านเรา รสชาติบ้านเรา
มีมะม่วงด้วย ไม่ดูแจ่วของน้องเลย
อะไร ขอจิ้มแจ่วเขาดิไปไง คือให้เขาให้กินได้เหรอ
นะจริงๆแจ่วน้ำแซ่บอ่ะ มะม่วงไม่เปรี้ยว
แอบชิมแจ่วก่อน
อืม ไหนเราดูอ่ะ ลองชิมดูหน่อย มะม่วงไม่เปรี้ยวกินได้นะ เรื่องเดียว
อยากไปเรียนดำน้ำ อยากไปทำทุกอย่างตอนเนี้ยเวลาอยู่ไหนก่อน
ไม่รู้เลยเอากระเป๋ามาเก็บไว้
ไปได้ ยอดมาแล้วหนูจะขอ
อืม
หนูจะขอเดือนนี้หนูไม่เข้าออฟฟิศนะคะ ขอไปเที่ยวกับคุณคุณก้อยกับคุณอาลีแล้วก็คุณโอ หนึ่งเดือน
ถ้าถูกจริงดำน้ำอ่ะ
พี่รำ เดี๋ยวเขารอเซอร์ไพรส์เธอ ถ้าเขาได้จริง เขาจะพาเธอไปเที่ยวเรือยอชต์
นี่มาเซอร์ไพรส์ตรงไหน
ไอ้ไม่ใช่เรืออันนั้นอ่ะกับพี่อันนั้นอ่ะ
ที่ไหน
พี่อะไรนะ พี่พีทอ่ะ
เรือ
เดี๋ยวจ่ายค่าเรือให้เลย
ยา
เออ เพราะว่าพี่
ไปไหนดำน้ำเหรอ
ไม่ไปเรือ ไปเรือแต่ว่าเออเรืออันนั้นอะเรือสำราญ
ต้องเสียแล้ว
ไม่ ไป ของพี่พีทเดือนกันยา ค่าตั๋วประมาณเท่าไหร่แปดร้อยเหรียญ
สิงคโปร์
เออ
ล่องเรือสำราญ
ใช่
งานเจ๊เป็นเรือ
งานไปเรือ
นะ
มีเอ่อ มีดีเจคอนเสิร์ตเรือ เดี๋ยวรอก่อนนะ
ผมเคยเห็นเลยอ่ะแล้วก็มีอาหารบุฟเฟ่ต์
มีบุฟเฟ่ต์บ้างไหม
คือ โดดหวานมาก ถ้าขากลับก็นั่งเครื่องบินกลับ
น่าจะ นั่งเครื่องไปขึ้นเรือด้วยนะ
พัทยาเหรอ
นั่งเครื่องไปไปสิงคโปร์แล้วขึ้นเรือที่สิงคโปร์แล้วก็
เอาเหรอแต่นะดูละอัน
แล้วก็แล้วก็ล่อง ล่องมาที่ไทย
ไม่ไม่ไป
ไม่ไทยเหรอ
ของพี่อ่ะ
วนวนอยู่งั้นแหละ
โอ้ยวนอยู่งั้นไม่เอาดีกว่าอยากล่อง
พี่ดูที่ไปขึ้นเรือที่แหลมฉบัง
มันก็ล่องมันก็ล่องหนึ่งวันแล้วไป
ขากลับก็
วันเดียวนะ อยู่สองวัน
งั้นเอาทัวร์ใหม่ อยากไปด้วย
ไปด้วย ว่ามีนามีเลย
มีนาเหรอมีนา
เออ
ไม่ก็ไปสวิต หรือไม่ก็ไป จีน
เรียนภาษาอังกฤษกันเถอะสี่วันได้อยู่นะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันหนึ่งอ่ะ
ก็ได้หนูว่าจะลงเรียนภาษาแล้วจะลงเรียนแบบว่า
อืม อยากลงตัวต่อตัว
เออ
เออไม่ใช่เรียนผ่านครูแต่ว่า
มันมีเรียนผ่านวิดีโอที่เป็นแบบว่าตัวต่อตัวกับครูครูฝรั่งแต่ว่าอยากไปเรียนแบบเจอตัวมันมีนะ
ใช่ ใช่อยากเรียนแบบนั้นมากกว่า เอาวันหนึ่งดิวันเสาร์หรือวันอาทิตย์สักวันหนึ่งอ่ะ
ได้ได้เพราะว่าจะเจนไม่ใช่เจนจะจะเจียดเงินมาตรงนี้
ใช่
แบบเพิ่มทักษะให้ตัวเองอ่ะ แล้วก็ว่าจะไปเรียนทำอาหารด้วย แต่ว่าเรียนเป็นแบบคอร์สแบบสั้นๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้มาสมุดไปตอน
เออ
ผัวจะได้รักได้หลงแต่มีเวลาทำให้ตัวเองหรือเปล่าไม่รู้
อยากไปต่างประเทศ อยากไปทำงานอ่ะอันเนี้ยที่พี่เรียนคือ เผื่อมันมีโอกาสได้ไปอ่ะ
ก้อยต้องเรียนภาษาไปด้วย
ใช่หนูจะเรียนภาษา
ต้องเรียนภาษาไปด้วย
ใช่
แล้วก็เราต้องฝึกไปพูดกับฝรั่งแบบไปเจอแบบไปเที่ยวหรือแบบ
ใช่ ใช่เนี่ยชวนเลยถ้าชวนไปเข้าสารนะแต่ก่อนพี่ไม่อยากจะไปเดี๋ยวนี้พี่อยากออก
เพราะว่ามันได้ภาษาอยู่นะเราได้พูดคุย
อย่างน้อยอ่ะถึงเราพูดไม่เป็นอ่ะเราไปไปฟังให้มันคุ้นหูก็ยังดีให้มันได้สักศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าโอเค
เออ
ให้ฟังเฉยๆก็ดีอ่ะ
พัฒนาตัวเอง
อืม เชื่อได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เออขอให้ได้ฟังก็ยังดีเนาะ
ปวดหลังและจากปวด
สิบแปดเดือนหน้านู่นแหละเปิดเทอม มาก
อันนี้ของพี่ก้อยมันเรียนเป็นคอร์สแบบว่าทำได้ทุกอย่างเลยวะ
เป็นเอ่อเป็นหลักสูตรอาหารไทยแล้วก็มันมีอาหารตะวันตกเสริมเข้าให้ด้วยเรียนสองเดือนฝึกงานหนึ่งเดือน
หรือว่า เออเลิศ
เครือโรงแรมดุสิต
อ๋อดีดีดี
เครือโรงเรียนอะไรวะดุสิตดุสิตธานี
อืมดีดีดีแล้วดีแล้ว แล้วก็ถ้าได้ภาษาหน่อยนะก็สามารถที่จะแบบ
ใช่พี่น้อง เรียนเสร็จก็ไปสอบอะไรอ่ะใบกรมแรงงานอะไรสักอย่างเพื่อที่เราจะได้เอาใบเนี้ยไป
อืม ไปไป
เพื่อต่างประเทศได้
อืมนั่นแหละ
ไป อยากเรียนภาษาก่อน ยากจังว่าฟังทุกวันเลยนะเว้ยมันยากอยู่ต้องไปเรียนจริงๆแหละ
ไม่มันต้องบอกนะว่ามันไม่ยาก ถ้าเราบอกว่ามันยากมันก็จะยาก
สู้ ต้องทำให้ได้ต้องสู้ภาษาอังกฤษให้ได้
ขนาดตอนช่วงนั้นอะหนูไปทำงานกับเอ่อโบที่เป็นแบบต่างชาติใช่ปะ ไม่มีเขาเขาไม่ได้พูดภาษาไทยเลย
อืม
ภาษาอังกฤษหนูฟังรู้เรื่องเขาบอกทำไมอยู่ฟังรู้เรื่องคุณตอบกลับได้
ตอบไม่ได้ตอบไม่เป็น
เอ้ยเรา แต่เราก็ได้
สู้กันเหมือนกันนะเสาร์อาทิตย์สักวัน
ได้ดิ ไปหาคอร์สมา
เออ เออใช่
เดี๋ยวลงไว้เลย ดีกว่าเอาเวลาไปกินข้าว
อืมวันหนึ่งอ่ะแค่วันเดียว
มันก็กินได้อยู่ เขาเรียนชั่วโมงละเอ้ยเรียนวันละชั่วโมง
อืม
เราก็กินได้อยู่เรียนเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว
อ่ะ
เออ
ไม่ว่างแต่เราว่าง
แก๊งนี้ใครว่างมาน็อกกับพี่หนึ่ง
ตอนวิชา
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอเนี่ยพี่โอไปดิ
คนนะเว้ย
น้องอีกน้องอีก
ถ้าว่างถ้าถ้าว่าว่างอ่ะมาน็อกกับพี่หนึ่งคน
ได้เลยพี่
พี่เขาชอบ
ชอบ
แต่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่ได้โดนเรียก
ชอบชวนไปน็อก
ไม่เป็นไรผมน็อกกับพี่มันเลย
ได้อยู่นะ
พี่เขาสอนอะไร
พี่เช่พี่เช่
อืมเขาสอนอะไร
หนูชอบคนนั้นน่ะ
อืม
คนนั้นดู
เราในอยู่เราเราหวัดดีค่ะเราเจอเนาะเราก็ทักทาย
อุ้ยเรา
อาย
เราไหนยกเว้นกับ อีอารีมันนอกใจ หวาน อีนั่นนมใหญ่กว่าสวยกว่า
เออ
แค่ในฝัน
เออเกรงใจเวลาเขามานั่งดู
นะ
เขาไม่ได้ฟังหรอก เขานั่งเอาตัดไม่กี่ช็อต
คุยกัน
เอ้ยเขาไม่ค่อยมานั่งฟัง นวดนวดนวด
มีคนแต่งข้างหลังโอเป๊ะเลยค่ะ
ไหน เออว่ะ ฝาแฝด
เสื้อเหมือนกันกางเกงเหมือนกันรองเท้าก็เหมือนกัน
ดีนะพี่โอไม่ใส่ผ้านะ
อุ้ยมีวันหนึ่งใส่ใส่แขนด้วย
เหรอ
เต็มยศจ้ะ
อารีรู้แล้วว่ามันจะแต่งยังไง มันจะใส่แบบพี่โอ พี่อาต้องแต่งหล่อไปนะหน้าตาก็ดี
แล้วหมูเด้งก็ไดโนเสาร์พี่อารีอ่ะ
ทักหมูเด้งกับไดโนเสาร์อะไร หมูเด้งกับไดโนเสาร์เอาไปใช้กับเพื่อน มากับคนอื่นเขาต้องแต่งหล่อ
ไม่ถึงนะพี่หมูเขาก็ต้องมาเต็มยศอยู่เสื้อบงเสื้อบาสเสื้อแดงโชว์กล้าม มากับเมียก็ใส่มาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มันร้อนร้อน เสื้อกล้ามมีตัวเดียวมันร้อน
หมูเด้ง
มันหนาวมันร้อน
ว่าแล้วอยู่กับหนูชอบทำทำตัวแบบว่าไม่ค่อยหล่อ
แต่นอกอย่างเงี้ยเหรอ
เออพออยู่ข้างนอก ตัวหล่อเหลาเอาการ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย แล้วมันเกิดเธอเธอจะชวนพี่ชอนหรือชวนสันเดย์ เออชวน เขาต้องเลือกคนใดคนหนึ่งไง
นะพี่ชอนมี
ซันเดย์นะ
เพราะว่ามีคนอื่นโทมัส
เราไปซันเดย์
เออเพราะว่าโทมัสอะหนูนัดกับโทมัสไว้โทมัสบอกว่า you birthday อะไอแบบว่าอยากมา แล้วหนูบอกว่าเออแต่ว่าอาทิตย์เนี้ยหนูไปเชียงเชียงใหม่นะอาจจะแบบว่านัดกันเลย โทมัสน่ารักมาก
แต่ร้านแรกเขาไม่ค่อยคุยเนาะ
โทมัสไม่ชอบเอ่อ ฮิปฮอป
อ๋อ
โทมัสชอบแบบที่
อี ดี เอ็ม
ใช่
อืมว่าอยู่เพราะว่าปกติ เห็นเขาแบบร่าเริง